สวัสดีค่ะ ทำทั้งวันทำแต่ของกิน วันนี้ยายจะปั้น นางเล็กนางเล็ดนางเล็ดเขาเรียกอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ทำนางเล็ดใบเตยหมักได้ที่แล้วเนี่ย ชั่วโมงละ นี่ทีนี้ยายก็จะใส่พิมพ์ โอ้ย เป็น มันจะได้ปั้น นางเล็ดไหมเนาะนางเล็ดใบเตยไหมเนาะจะกินหมดซะเนี่ย หอมจะหอมมัน มันก็เหมือนข้าวเหนียวมูน เขาเรียกอะไร โอ้ยจะได้ปั้นนางเล็กไม่ได้ดินะมันคือแสบเถอะเนาะ มันก็เป็นแบบ ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวไปซื้อมะม่วงมาใส่ โหหวานมัน ถูกใจเหลือเกิน คอยดูจะปั้นอะไรเขาเรียกอะไรนางเล็กเคย เห็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีอีกอย่างคล้ายๆนางเล็กอ่ะนางเล็ด แต่เขาใส่น้ำแตงโม แต่อันนี้ยายไม่มีน้ำแตงโม ยายใส่เป็นใบน้ำใบเตยกับกะทิกับน้ำตาลเกลือหน่อยๆ ปรุง ไว้ยายจะปั้นแบบนั้น ทีนี้ยายก็จะเนี่ยได้อุปกรณ์ละ ก็จะผึ่งแดดก็จะสงสัยจะต้องเป่าพัดลมเพราะไม่มีแดด แล้วก็จะมาทอด โอ้โหเนี่ย กินทั้งวัน ทำแต่ ของกินทั้งวันยายวันเนี้ย คอยดูว่ามันจะแห้งทันไหมจะทอดไปฝากลูกฝากหลานที่เฮลซิงกิวันจันทร์เนี่ยมันจะแห้งทันไหมเนี่ย เนี่ยเป็นข้าวเหนียว โอ้โห อร่อยอร่อยซะ โอเคเดี๋ยวยายปั้นเสร็จแล้วยายจะ รีวิวให้ดูว่ามันจะออกมาแบบไหนมีหลายพิมพ์อยู่มีพิมพ์ดอกไม้มีพิมพ์ดอกจันมีพิมพ์โอ้หลายๆพิมพ์ เดี๋ยวมาดูคลิปตอนต่อไปนะคะ